สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ
มายากอสซิบ
ก็สิบวันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
แล้วก็คัพเค้กครับ
บ่าย 2:15เปิดมาหน้าจอแบบนี้นะคะ โอ้โห เชื่อแน่ว่าตอนนี้ใครหลายคนก็คงจะแบบร้อนรุ่มมากอากาศร้อนมากจริงๆ
ฮะ ร้อน
ในขณะที่บางพื้นที่ก็ฝนตกหนักค่ะ อยู่บ้านแบบนี้ดีที่สุดแล้ว
ว่าแล้วก็ถามคุณแจ็คกะลีนนิดนึงที่คุณเต๋าทีภูเขาไปเขียนในเรื่องของ
ค่ะ
<laughs> เรื่องของ นักร้อง
101เหรอ
นักร้องหนุ่ม
โตโน่หรือเปล่า
ฉันไม่ได้พูดนะ
โตโน่หรือเปล่า
ฉันไม่ได้พูดนะ
หลายคนโยงมาเป็นมิสแจ็คกะลีนนะคะ ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ที่ว่าเป็น
งงมาก
นักร้องหนุ่มกับนางเอกสาวหลายคนโยงว่าเป็นโตโน่กับพี่แจ็คกะลีน
คู่จีน ใช่ไม่จริงๆอ่ะอยู่คอนโดใกล้กันไงแต่ไม่ใช่
เพราะ ใกล้กันหรือเดียวกัน
เดียวกันแต่มันหลายตึกคุณผู้ชมโอ๊ยงงไปหมดนะคะก็เดี๋ยวเราถามแม่เต๋าอีกทีละกันแต่ว่าตอนนี้เราไปดูหนุ่มคนนี้ดีกว่า
น้องฟุกณทัศน์นะครับหรือว่าน้องฟุกด้ายแดงนะครับดังมากๆแฟนคลับเยอะมากๆล่าสุดน้องไม่หยุดฝันนะครับขอเดินหน้าเรียนต่อ
ค่ะ ชายดังนะคนนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เห็นคำว่าฝัน
มันเป็นฝันที่แม่เคยฝันแต่มันก็ไม่เคยฝันแต่แม่ก็ได้ฝัน
นึกถึงแม่สีตางอ่ะ
น้องฟุก
ตกลงแม่ฝันไหม
แม่ไม่ฝันนะแต่แม่ก็ได้แบบที่แม่ไม่คาดฝันนะคุณสิตางบัวทองเน็ตไอดอล
หรอ เมา เอาฟุกดีกว่าฟุกดีกว่า
น้องฟุกณทัศน์หรือว่าน้องฟุกด้ายแดงของเราเนี่ยนะครับล่าสุดน้องบอกว่าน้องไม่หยุดฝันนะครับจะขอเดินหน้าเรียนต่อปริญญาโทนะครับสานฝันอยากเป็นอาจารย์ตามรอยคนในครอบครัวอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องฟุกณทัศน์กันครับ
ค่ะ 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 น้องฟุกมีฝัน
น้องฝัน
ใช่ครับจริงๆก็คือมันเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ปตรีแล้วคือเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนต่อยอดความรู้ในสิ่งที่เราเรียนในสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ยครับคือเรา ตัดสินใจแล้วแหละตอนเรียนปตรีว่าเราอยากเรียนสาขานี้อะไรเงี้ยดังนั้นการเรียนปโทมันเหมือนกับการต่อยอดเพื่ออนาคตเราจะได้นำไป ประกอบอาชีพอย่างอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็มีความฝันอยากเป็นอาจารย์ อยากเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยฮะอยากเป็นแบบว่าอาจารย์พิเศษอยากเป็นอะไรเงี้ยมัน น่าจะมีความสุขน่าจะสนุกดีนะแบบว่ามีนักเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนนักเรียนอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆอยากเรียนทางสายภาษาศาสตร์ครับผมเป็น linguistics อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าภาษามันก็เป็นตัวกลางที่เราใช้สื่อสารในทุกๆวันอยู่แล้วแล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันมีมุมมองอะไรหลายๆอย่างที่มันน่าสนใจในการที่จะเข้าไปเรียนรู้ตรงนี้อะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งแขนงวิชาที่เรารู้สึกว่าเราเรียนแล้วเรา enjoy ไปกับมันดังนั้นก็เลยอยากจะ เรียนโทต่อด้านนี้เพื่อว่าจะได้นำไปประกอบอาชีพอนาคตอาจจะเป็นอาจารย์สอนตามมหาวิทยาลัยหรือเป็นอาจารย์สอนภาษาตามสถาบันอะไรอย่างนี้ก็รอดูอนาคตอีกทีครับบางทีมันเราไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็คิดว่าอีกอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่เราอยากจะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ ใช่ครับผมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอาชีพเพราะว่าอย่างคุณปู่ฟุกอะไรเงี้ยคือหรือคนในครอบครัวอื่นๆก็จะประกอบอาชีพครูกันเยอะเหมือนกับเราก็จะได้แบบว่า มีความคิดตั้งแต่เด็กๆว่าเราอยากเป็นครูอะไรเงี้ยก็ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับแบบทำตามความฝันเราไปอีกเส้นทางหนึ่งครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
ก็คือ น้องจะเรียนปโทไปด้วยแล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงไปด้วยนะครับตอนนี้น้องสอบปโทติดแล้ว
อืม ค่ะ อ่า
ที่ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับอยู่ที่จุฬานะครับสาขาภาษาอังกฤษเป็นภาษานานาชาติด้วย
ค่ะ อืม ใช่ อ่ะก็ให้กำลังใจน้องกันต่อไปนะคะเป็นคนมีฝันก็ต้องทำเพื่อฝัน
เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ เป็น แต่ก็ได้มาแบบไม่คาดฝัน
<laughs>
ฉันรักแม่สีตางมากเลยอ่ะ
ส้มหยุด
เออ
แล้วก็
ล่าสุดทุเรียนหยุดแล้วนะ
โซนะคะคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ MAYA Rating ค่ะสกู๊ปเด็ดสกู๊ปดังที่จะจัดอันดับนะคะใน topic ต่างๆนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะวันนี้เราหยิบนะคะ5นางเอกรับบทแม่สุดเนียนนะคะก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ถึงวัยที่จะต้องมีลูกแต่ก็แบบ
แต่ถึงวัยที่จะต้องทำมาหากินก็คือรับงานบทแม่ได้บ้างแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วตีบทแตกคุณผู้ชมเรียกว่ากระจุยเลยทีเดียวล่ะค่ะคนแรกเลยนะคะคุณนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะก็คือแต่งงานกับคุณต๊อดปิติไปตั้งแต่
10 ปี
ปี 53
10 ปีแล้ว
ใช่นะคะยังไม่แม้ว่าจะมีลูกค่ะแต่ก็ตีบทบาทนะคะในการมารับบทแม่เนี่ยแตกกระจุยค่ะไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องแม่อายสะอื้นในปี 2547 นะคะก็แบบมีรูปแบบไม่ตั้งใจนะคะแต่ใส่ความดราม่าจัดเต็มจนกระทั่งทองเนื้อเก้าที่ดังมากเมื่อปี 2556 นะคะรับบทแม่แล้วก็ปีเดียวกันก็คืออีสารวิโชติช่วงก็รับบทแม่เช่นเดียวกัน
อีสารวีช่วงโชติเหรอ
นะคะ รวิโชติช่วงโชติ
<laughs> อีสารวีช่วงโชติเนาะแต่ถึงแม้ว่ายังไม่มีลูกแต่ก็รับบทเป็นแม่ที่มีลูกได้เนียนเนาะ
ค่ะ แต่สวยด้วยนะ
เก่งเก่งนุ่นเก่งมากคนต่อไปนะครับคุณเชียร์
ค่ะ
ฑิฆัมพร
อืม
คนนี้ก็มาร่วมงานช่องวันนะครับในละครเรื่องเรือนใหม่มัจจุราชในปีที่แล้วปี
ค่ะ โห
62 ที่เป็นใส่ชุดจีนๆหน่อยเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ใช่แต่ตอนนี้ก็รีรันอยู่จนงงๆแล้วว่ามันละครอะไรนะแต่ก็ดู
ยัง <laughs> รับบทเสียนะฮะโดยมีคุณน็อตวรฤทธิ์นะครับเป็นคู่ครองในเรื่องนี้ถือว่าเป็นนางเอ่กหน้าเด็กที่ถูกสตาร์ฟความสาวเอาไว้แต่เชียร์เธอก็มารับบทที่โตตามวัยคือทุกคนที่เราพูดกันวันนี้คือรับบทแม่แต่ว่าไม่ใช่ว่าแม่แบบไม่มีที่มาที่ไป
ค่ะ ค่ะ ใช อืม ค่ะ ใช่ อ๋อ
มันจะเป็นแม่ที่เดินเรื่องทั้งเรื่องอ่ะ
ใช่นะคะบทเด่นนั่นเองค่ะมาดูกันต่อกับแพนเค้กเขมนิจนะคะก็ล่าสุดค่ะมารับบทนะคะเป็นคุณแม่ค่ะในมาเธอร์เรียกฉันว่าแม่นะคะก็เป็นแบบว่าละครเรื่องใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็เป็นบทครูทิชานะคะ
อันนี้เก่ง อันนี้ดี
ซึ่งรับหน้าที่แม่ของเด็กนักเรียนในห้องนะคะ เพราะว่าเด็กคนนี้มีปัญหานั่นเองนะคะ ก็ตีบทแตกเช่นเดียวกัน
อันนี้ดีอันนี้เก่งได้ข่าวว่าไม่ค่อย
สนุก
make-up ด้วยใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบโชว์สดไปเลย เก่งมากค่ะ
ลด นะครับคนต่อไปคุณเบลล่าราณีนะครับชิมลางบทบาทแม่ในละครเรตติ้งสูงสุดแห่งปีบุพเพสันนิวาสนะครับในปี
ค่ะ ใช่
61แม้จะรับบทแม่ในช่วงท้ายของเรื่องแต่ผลจากการโลสำเภา
3 ครั้งของเขาบอก
โลสำเภาคืออะไรอ่ะ
รถสำเภาก็คือ ไม่รู้ค่ะ พูดไม่ได้ออกอาการไม่ได้นะคะ
จะได้ลูกชายฝาแฝดก่อนที่จะมีลูกสาวตามมาอีก2คนทำให้เบลล่าสอบผ่านกับบทคุณแม่แบบบาดฉลุย่แต่ว่าคือในเรื่องอ่ะเป็นคุณแม่แบบท้ายเรื่องแล้วอะ
ใช สายรอดูภาคต่อใช่ก็โต
คือ ภาคต่ อนะภาคต่อเจ้าจะมีลูกโตขึ้น
ใช่นะคะ ปิดท้ายกับน้องมุกดานั่นเองนะคะ กับละครโซ่เวรีค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้เป็นละครใหม่ล่าสุดนะคะมีที่พี่หนิงปณิตาเป็นผู้จัดกับพี่นีโน่นะคะ เรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าเธอจะต้องรับบทเข้มข้นโอ้
เอ้า เป็นแม่ในเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ใช่กับน้องเข้มหัสวี
แล้วมุก อายุเท่าไหร่มุกอายุ23 ปี
นะเป็นแม่แล้วคุณผู้ชม
อ๋อแต่อาจจะมีความที่มาที่ไปไง
อ๋อนอกจากนี้ยังมีเรื่องม่านบังใจกับพี่เวียศุกลวัฒน์นะคะ ก็เป็นบทแม่เลี้ยงไปในตัวนะคะ ก็แม้บทเขาเลยจะไม่ชัดเท่าโซเวรีแต่ก็รับบทแม่ แต่ก็ยังเด็กมากนะ
ฮะ ได้ข่าวว่าม่านบังใจเดี๋ยวจะ on air แล้วมั้งเห็นพี่เวียลง IG
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมใช่ไหมอีกไม่กี่วันนี้ก็จะ
อ๋อในขณะ
on air แล้ว
ที่ช่อง7ก็ฟาดอีส้มมาอีส้วมมาก่อนเลย
ก็ล่ะ อ๋อช่อง3มาเหรอ
อ๋อช่อง3พูดผิด
เขาวานให้หนูเป็นสายลับ 5วันรวด
ใช่ ดูไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งหลังจากที่จบจากเขาวานให้หนูเป็นสายลับแล้วไม่รู้จะเอาละครเก่ามา rerun อีกหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าช่วงนี้นะอย่างที่ทราบโควิดเนาะ
กองถ่ายทำละครไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
อ่ะก็เป็นกำลังใจทุกคนด้วยละกันนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะเรามี
มีเรื่องราวดีนะ
สิ่งดีๆมาฝากแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะ
รออยู่ แป๊บเดียว
ใช่ วันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วล่ะค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นแม่